สีเสมอทั้งคันสวยทั้งคันแน่นอนไม่มีตำหนิใส่เป็นตัว Mac Lenso ให้ขอบ 18 นะครับยางก็เป็นยาง Hankook เปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้งหมด 4 เส้นรอยน็อตอะไรต่างๆอยู่เหมือนเดิมครบนะครับไม่มีขันแน่นอน สวัสดีครับผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้มีกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้1คันมารีวิวให้ทุกคนชมนะครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาสบายกระเป๋ามากนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับเป็นตัวแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว GLS ตัวนี้เนี่ยออปชันที่เขาให้มาเนี่ยก็คือผมบอกเลยว่าเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตัวภายนอกหรือว่าภายในนะครับคันนี้ก็มีการ service ทุกอย่างให้ครบแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับใครกำลังหากระบะแคปอยู่ก็รับชมคลิปนี้ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าของคันนี้ก่อนนะครับในส่วนของตัวกระจังหรือว่าตัวโฉมหน้าเนี่ยก็ยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับตัวรถเนี่ยเป็นรถปี 2017 นะครับแต่ว่าจดใช้งานเนี่ยปี 2018 นะโฉมก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปกตินี่แหละมีไฟตัดหมอกให้นะครับสภาพทุกอย่างนะครับสภาพสวยนะพวกโลโก้อะไรไม่มีตำหนิเลยนะครับคันนี้ก็จะมีการเก็บสีมาบ้างแล้วบางจุดนะครับเหมือนเดิมรอยกระเทาะหรือว่ารอยขนแมวต่างๆเนี่ยก็เก็บงานมาบ้างบางส่วนนะครับแต่รวมๆเนี่ยก็คือสีเสมอทั้งคันสวยทั้งคันแน่นอนไม่มีตำหนิอันนี้ของเดิมโรงงานเนาะตัวคิ้วไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่าคิ้วแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกไฟหน้าอะไรทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับมีการเช็คให้เรียบร้อยแล้ว เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึง โอเคเอาที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวคิ้วซุ้มล้อตรงนี้นะครับก็อันนี้ติดเพิ่มนะ มีการติดเพิ่มให้ก็ทั้ง4ซุ้มเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นงานนะครับจะเห็นว่าสภาพสวยนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้จอดตากแดดนานนะครับเราเพิ่งไปใส่ให้ใหม่แล้วก็ อันตรงนี้เนี่ยก็สภาพสวยไม่มีรอยซีดรอยแตกรายงานเลยนะครับดูเนียนๆหมดแล้วก็ตัวล้อคันนี้เนี่ยนะครับใส่เป็นตัว Mac Lenso ให้ขอบ 18 นะครับยางก็เป็นยาง Hankook เปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้งหมด 4 เส้นนะครับสภาพสวยดอกลึก วิ่งได้ยาวๆนะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวให้คิ้วกันศาสตร์ตรงนี้นะครับดำเงาสวยๆสภาพใหม่ๆเลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมเหมือนกันแล้วก็เป็นระบบ keyless แล้วนะครับแต่เข้ามาดูโครงสร้างกันนิดนึง ในส่วนของประตูนะครับ รับประกันว่าไม่เคยถอดทำสีแน่นอนนะครับสีเดิมๆรอยน็อตอะไรต่างๆอยู่เหมือนเดิมครบนะครับไม่มีขันแน่นอน สภาพสวยนะครับโครงสร้างเดิมๆเรามาดูเม็ดอาร์ตกัน นะเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันรถไม่เคยมีการตัดต่อนะครับก็เรามีพวกประวัติศูนย์อะไรให้ลูกค้าเช็คได้หมดนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้อ่ะดูสภาพ นะครับรถเดิมๆสภาพสวยๆแบบนี้แหละนะครับผ่านการใช้งานมาประมาณนึงแต่ก็ เราก็คัดแต่รถที่มันสภาพสวยสภาพดีนะครับการันตีโครงสร้าง จะเห็นด้านข้างเนี่ยสีเสมอกันสวยทั้งคันเลยนะครับตัวรถเนี่ยมันเป็นสีเทาดำของเดิมโรงงานอยู่แล้วสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆไททันพลัสอยู่ครบนะครับ อันนี้มีเสริมกันชนหลังให้นะครับอันนี้ติดแยกอันนี้เราใส่เพิ่มให้นะครับพวกจอยลากจูงอะไรต่างๆเนี่ยก็ เป็นออปชั่นของตัวกันชนอยู่แล้วนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับโลโก้ไททันมิตซูหรือว่าตัว m a v e c Clean Diesel ตรงนี้ก็สภาพสวยของเดิมอยู่ครบทุกอย่างนะครับส่วนสภาพกระบะ liner อ่ะเรามาดูกันใช้งานนิดหน่อยนะผมมองว่าเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยคือมันสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ นะพวกรอยแตกรอยขีดข่วนหรือว่าร่องรอยการใช้งานที่ทำให้เห็นว่ามันใช้งานหนักเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับสภาพสวยจริงก็เหมือนเดิมนะครับด้านใต้พวกยางอะไหล่เหมือนเดิมอยู่ครบนะครับตัวแชสซีไม่มีสนิมรถไม่เคยผ่านน้ำท่วมหรืออุทกภัยแน่นอนนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับสวยๆพร้อมใช้งานตรงนี้ โอเคไฟท้ายก็เป็นฮาโลเจนปกตินี่แหละนะครับมีครอบอะไรก็เป็นของแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าออปชันมีอะไรบ้างนะครับสภาพเป็นยังไงไปดูกันครับโอเคแล้วก็สำหรับภายในคันนี้นะครับถ้าเป็นตัวรถแคปเนี่ยผมจะไม่ได้นั่งไอ้ตรงแคปหลังให้ดูนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ อาจจะไม่ได้บรรทุกคนอยู่แล้วแหละนะอาจจะเอาไว้วางของหรืออะไรทั่วไปนะครับนะในส่วนของตัวด้านหน้านะครับได้เบาะหนังแล้วนะครับเป็นโทนดำทั้งคันเลยเบาะหนังสีดำมีรูระบายอากาศตรงนี้เจาะให้นะครับก็นั่งค่อนข้างสบายอยู่พอสมควรโอเคเรามาดูตัวนี้หน่อยตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งนะครับมี cruise control ให้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้ไม่ได้มีวางสายรับสายนะแต่ก็ควบคุมพวกตัวจอ multi ด้านหน้าเนี่ยก็คือจากตรงนี้เลยมี cruise control ให้ก็โอเคแล้วแหละเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปกติจะเป็นตัว Engine หรือว่าตัว Engine Start เนี่ยอยู่ฝั่งขวาตรงนี้โอเคในส่วนของตัวจอเนี่ยเราก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ฟังวิทยุ FM AM เล่นวิดีโอได้นะครับหรือจะเป็นตัว Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกัน แถมมี Navigator มาให้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการเล่นเนาะในส่วนของตัว Air นะครับเป็น Air Dual Zone แยกโซนซ้ายขวาเลยมี Power Outlet ให้ 1 ช่องตรงนี้แล้วก็ USB อีก 1 ช่องนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้นะแล้วก็ที่วางของอะไรก็มีให้ประมาณหนึ่งนะครับ รวมถึงตรงนี้ โอเค วางแก้วได้ 2 แก้ว จริงๆ ถ้าจะดูเรื่องกระบะออปชันของรถกระบะเนี่ย ถ้าเป็นตัวแคปนะมันผมมองว่าพร้อมๆกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวออปชันภายในอะไรต่างๆเนี่ย นะอาจจะมีตัวนาวาร่าเนี่ยที่ผมรีวิวบ่อยนะครับที่จะมีตัวกล้องมองรอบคันเพิ่มเข้ามานะครับส่วนตัวเบาะเนี่ยฝั่งนั้นไฟฟ้าไหมไม่ไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวถ้าเป็นฝั่งคนขับเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้าแล้ว สภาพโดยรวมก็ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรนะครับมีกระจกแต่งหน้าให้ฝั่งนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีไฟส่องสว่างในตัวนะจะมีอยู่ตรงกลางตรงนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตั้งเป็นออโต้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องยนต์กันนะครับ แล้วก็สรุปราคาและโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องกันนะครับ ปุ๊บ โอเค สภาพห้องเครื่องคันนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละว่าเรามีการดูแล service แล้วก็มีการเช็ดล้างปัดถูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย สภาพสวยนะครับ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะ ก็มีร่องรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งาน ABS กรองอากาศ แบตเตอรี่ ของเหลวทุกอย่างมีการ service ให้หนึ่งรอบแล้วตอนรถเข้ามานะครับ ก่อนส่งมอบเราก็จะ service ให้อีกหนึ่งรอบเช่นกัน พร้อมเช็คระบบช่วงล่างระบบไฟและระบบขับเคลื่อนให้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ 2.4 2,400 ซีซี แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ รถปี 2017 คันนี้ ก็คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆผมตีกลมๆให้ว่าประมาณ 8,000 ละกันนะครับ ตลอดสัญญาไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีหรือ 84 งวดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะจิ้มที่หน้าโปรไฟล์ทักแพลตฟอร์มอื่นมาได้เช่นกัน คันนี้เนี่ยจะมีพิเศษให้ก็จะมีซื้อตัวประกันเครื่องเกียร์เนี่ยให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนาะ1 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ 24 ชั่วโมงนาน 1 ปี แล้วก็ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมครับ ถ้าสนใจไม่ต้องรอติดต่อเข้ามาได้เลยครับปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย